ฉันอยากจะได้ดาบ เอาดาบคุณภาพเยี่ยมไปซะ โอ้โห ช่างตีดาบกลายเป็นนักรบมาโจ๊ะดูสิอุ้ยแรง เอ้ย นักดาบของเรา ณ หมู่บ้านที่สุดแสนจะอันตรายที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่า อาวุธห่วยๆสู้ไม่ได้ เราเป็นนักตีเหล็กสร้างอาวุธสุดโหดคนหนึ่ง โลกใบนี้เต็มไปด้วยอันตราย อาวุธที่มีประโยชน์ถือเป็นสิ่งสำคัญ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Idle Weapon Shop ช่างตีเหล็กสร้างอาวุธในตำนาน นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นช่างตีเหล็กคนหนึ่ง ซึ่งจะต้องสร้างอาวุธที่สุดยอดขึ้นมาให้กับพวกนายพรานและก็นักผจญภัย ใช้ในการต่อสู้กับพวกสัตว์ป่า นี่ ตอนนี้ก็สร้างดาบครับผม แล้วก็เป่งเป่งเป่งเฮ้ย ฉันมีออเดอร์อยากจะได้ดาบหนึ่งเล่ม เริ่มโมโหแล้วนะ เอาไป วู้ ฉันแข็งแกร่งขึ้น คนนี้ต้องการอะไรเอ่ย ฉันก็อยากได้ดาบ นี่ เอาไปได้6อุ้ย คุณภาพดีจริงๆ เอ้า แล้วก็โดนหมาป่ากัดตาย เฮ้ย อาวุธของเรานี่ดีจริงไหมเนี่ย หรือว่าอาจจะต้องพัฒนาอะไรสักหน่อย นี่ เพิ่มเกรดครับผม พัฒนาให้ดีขึ้น โอ้ย ด้านขวามีการอัปเกรด มีการเพิ่มลูกค้ามาอีกหนึ่งคน ร้านขายอาวุธต้องการลูกค้าเพิ่ม งั้นก็ต้องจัดไปสิ แล้วก็ขอแบบว่าลูกศิษย์มาสักคนหนึ่ง เปิดกล่องลูกศิษย์อาจารย์ฉันมาแล้ว <laughs> แต่รู้สึกว่าลูกศิษย์ของเรา นอนหลับ ระหว่างที่แม่เรากำลังไปขายลูกศิษย์ก็มาตีดาบครับผม คุณภาพดีเหมือนกัน นี่ยอดเยี่ยมบวกโต๊ะผลิต อุ้ยหนึ่งอัน สามารถตีเหล็กได้แบบว่า2คน รับออเดอร์ โอ้เรียกได้ว่าแม่ตีกันแบบมือไม่หยุดกันเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์เพิ่มอีกนิดหนึ่ง เพิ่มความไวคูณ2 แล้วก็อุ้ยเพิ่มกำไรคูณ2 เอาละกำไรคูณ2ตอนนี้นี่เงินน่าจะแบบว่าแม่เก็บเงินได้บานกันเลยทีเดียว86 โอ้โห ก็ต้องอัพดาบ ด้วยความช่วยเหลือของนักรบสันติภาพกำลังจะกลับคืนสู่เมือง ภารกิจที่นี่เสร็จสิ้นแล้ว เราจะต้องไปยังสถานที่ต่อไปที่ต้องการเรามากขึ้น แม่แค่หมาป่านี่พวกนักเดินทางน่าจะพอไหว ต้องเก็บให้ได้800 จากขอบป่าลึกจะเดินทางเข้าสู่ป่าครับผม ฟรืบขั้นแม็ก โอ้โห แล้วก็เดินทางเข้าสู่ป่าครับผม ไป สันติสุขเกิดขึ้นที่ขอบเมือง เอาเพชรไปเลย ฉันกำลังจะเดินทางต่อแล้ว วิกฤตหมู่บ้านได้จบลงแล้ว ขอบคุณสันติภาพเป็นของขวัญที่ดีที่สุด และเราก็เดินทางไปกับลิลลี่ มีการสร้างที่ โอ้ยธนูด้วย เฮ้ย มีช่างไม้ด้วยอย่างนั้นเหรอ เริ่มมีเงินจ้างแล้วงั้นสินะ อุ้ย รู้สึกว่าข้างล่างนี้เหมือนจะมีหมาป่าให้เราทำการต่อสู้กันอีกแล้ว ฉันจะอยู่ยงคงกระพัน วิหมาป่ากัดตาย ตอนนี้ก็เพิ่มลูกค้าแล้วก็ลิลลี่ แม่ไม่มีผู้ช่วยนี่ไม่ได้เลยนะ ต้องรีบอัพดาบ ปั๊บปั๊บปราบ การขายจะได้เพิ่มขึ้นแบบรวดเร็ว แล้วก็สร้างนี้ธนู ใครอยากจะได้ธนูก็เชิญเลยนะ ไหนดูซิ ต้องการธนูหนึ่ง นี่เลื่อยไม้ครับผม <laughs> เฮ้ย ยิงแบบหมาป่า โอ้โห อยู่สักใกล้ เฮ้ย ตายไปตัวนึง เฮ้ย โหดอยู่ อู้ ธนูนี่ใช้ได้ แต่ก่อนอื่น เพิ่มลูกค้าอีกหนึ่งคน ทำการอัพดาบ ปั๊บ ปราบ400ครับผมโอ้ยแพงกว่าธนูอีก แล้วก็อัพธนูปึ๊บปรื๊บ600เฮ้ย จินนี่ 15,000เลยล่ะ จัดไปสิ เอาล่ะ ตอนนี้เก็บเงินมาสักพักเจ้าแจ็คสัน แล้วก็อะไรดีเอ่ย แบกน้ำหนักคลังสินค้าขนาดใหญ่ ดีคูณ2เพิ่มลูกค้า จ้างพนักงานเพิ่มเติม กำไรโอ้ยอัพอะไรเยอะแยะ มีโอ้ยช่างตีเหล็กเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็คนตัดไม้เพิ่มอีกหนึ่งเหลือจากการเพิ่มราคาปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห เกรด35เงินหมด ไปทางธนูบ้างดีกว่าอุ้ยมีเงิน 80,000 มาให้อีกแล้วเพื่อนนี่ได้มา 80,000 อัปเกรดธนูแบบ สบายสบายปั๊บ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  ขายได้ 4,000 จะเป็น3ดาวได้หรือไม่ เงินจะพอไหมนะไม่น่าพอแต่ขายได้แบบโคตรแพงเลยนะตอนนี้จัดไปเพื่อน อัพจนหมดตอนนี้นี่เรียกได้ว่ากำลังจะออกจากป่าแล้วงั้นสินะอัพดาบปึ๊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 บขั้นเต็ม เกรด50ปึ๊บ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 โอ้ยธนูเต็มแม็กเก็บครบทุกรางวัล เดินทางเข้าสู่ป่าลึก 250,000 กันเลยเพื่อนสถานที่ใหม่ป่าลึกตอนนี้นี่อุ้ยมีสมบัติอยู่ตรงนี้ต้องมีสมบัติที่เราต้องการอยู่ในนั้นแน่ลิลลี่สมบัติมักจะมาพร้อมกับอันตรายเสมอมาเปิดร้านขายอาวุธก่อนค่อยไปล่าสมบัติเมื่อเราพร้อมต้องการโต๊ะทำคาถาเลเวลถึง50ก่อนด้วยนะอุ้ยตอนนี้นี่ขายแบบว่าอุปกรณ์ธรรมดาไปก่อนโต๊ะทำธนูฟรึบสร้างไว้ก่อนเพราะว่าราคาค่อนข้างจะดีลิลลี่มาก่อนเพิ่มลูกค้า1แล้วก็อัปเกรดเร่งการประมวลผลคูณ2มาเลยจ้า อาจารย์ฉันมาแล้วโต๊ะคาถานี่ 12,000 โอ้โห เริ่มจะมีเกี่ยวกับเวทมนต์เอาละตอนนี้ เราก็สร้างโต๊ะคาถา จะมีจอมเวทมาไหมนะ คาถานี่สร้างยังไงเอ่ยอยากจะเห็นอุ้ยขอคาถา3อันอุ้ยเอาลูกแก้วในการสร้างคาถาผมอุ้ยรู้สึกว่าไม้เริ่มไม่พออาจจะต้องมีคนงานเพิ่มคาถานี่สร้างอย่างยากโคตรช้าอุ้ยเร็ว 25,000ผมสุดยอดมาแจ็คสัน น้ำหนักเพิ่มกำไรคูณ2อัพให้ถึงขั้นไหนดีเอ่ยอุ้ยขายได้ 10,000 ต่อไปก็ธนูนี่อัพไปเลยเยอะๆฟรืบขั้น2วิเงินจะหมด ขายได้แบบว่า 40,000 กว่าต่อไปอัพคาถาโอ้โหทำไมใช้เงินเยอะขนาดนี้ แล้วต้องอัพคาถาให้ถึงเลเวล 50 ถึงจะไปเปิดสมบัติได้ใช่ไหมจะว่าไปนักผจญภัยนี่ เอาอาวุธไปทำอะไรเอ่ย ไม่เห็น monster สักตัวที่นี่ เอาละเดินเร็วขึ้น การประมวลผล นี่แล้วก็กำไรคูณ 2 จากธนูกำไรจากคาถาเวทมนต์เฮ้ยมีเอมี่ จ้างพนักงานเพิ่มเติม เอาละนี่คนงานเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน อัปเกรดอุ้ยโต๊ะดาบเอ้ยเป็นแสนนะผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเงินจะหมดเงินจะหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีก1.8 ล้านดาบจะเลื่อนขั้นเป็นแม่4ดาวผม ตอนนี้นี่อาจจะต้องรีบขายดาบเฮ้ยโต๊ะกระทาต้องอัพแล้วเพื่อน นี่จะได้สร้างได้หลายจุดแล้วก็อัปเกรดต่อเนื่องปึ๊บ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 ขายได้1.4 ล้านโอ้เฮ้ยกระทานี่ไม่ธรรมดาขายทีนี่โคตรรวยเลยนะแต่การสร้างอาจจะช้าสักนิดหนึ่งเอาละอัปเกรดปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม้กระทา เงินเยอะดูโฆษณามาโอ้โห50แล้วเพื่อนได้เวลาการเปิดหีบสมบัติ ป่ามันอันตรายเกินไปอยู่บ้านเฉยๆก็พอแล้วฉันสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมกับหีบสมบัติเราจะต้องอุ้ยออกสำรวจต่อสู้สำรวจอุ้ยช่างตีดาบ <laughs> ใส่อุปกรณ์นี่สำรวจหมาป่าใส่เสื้อผ้าครับผมบวกพลังออกสำรวจอีกเฮ้ยได้อะไรอีกได้หมวกโอ้โหช่างตีดาบกลายเป็นนักรบต่อสู้กับเจ้าบอสเปิดสงครามเลยเพื่อน อุ้ยอุ้ยโดนกัดสบาย ได้บูปินวิธนูใหม่เราต้องการสร้างอุปกรณ์ที่ทรงพลังที่สุดและก็ยังมีพิมพ์เขียวอีกมากมายที่รอให้เราเก็บรวบรวมดังนั้นจงรักษาสิ่งนี้เอาไว้อัปเกรดอู้ คาถาเป็นขั้นสุดเรียบร้อยเดินทางไปสู่กระท่อมนี่สถานที่ใหม่กระท่อมลำนาคอุ้ยเริ่มจะมีร้านของตัวเอง <laughs> เรามาเรียนรู้การสร้างอุปกรณ์ใหม่กันเถอะนี่คือโต๊ะประดิษฐ์ในร้านขายอาวุธซึ่งสามารถขายอุปกรณ์ประดิษฐ์ได้ยิ่งทำให้ระดับสูงขึ้นกำไรจากการขายก็จะสูงขึ้นการตีเหล็กต้องใช้วัสดุบางอย่างและหาได้จาก monster เท่านั้นหลอมเลยจ้า อู้ดาบทั่วไปครับผมวางบนชั้นวางโอเคทำได้ดีกำไรของเราก็เพิ่มขึ้นลูกค้ากำลังซื้ออุปกรณ์ใหม่ของเรา ทำดาบไปขายดาบใหม่ครับผมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมช่างตีดาบของเราก็เรียกได้ว่าแม่สนุกสนานเพลิดเพลินค่อยๆอัปเกรดแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ใต้คลิปกันเลยนะมีการต่อสู้กับ monster แล้วก็อะไรอีกเพียบสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำคราวหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ